คือตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าศิลปินมันเป็นอาชีพที่แบบ เพ้อฝัน รู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้เราไม่รู้ถึงว่าเมื่อไหร่ถึงเราจะได้เป็นมันไม่เหมือนคุณหมอที่เรียนจบปุ๊บก็ได้เป็นแบบนายแพทย์ ค่ะชื่อโบปัณฑิตา มีบุญสบายค่ะปัจจุบันเป็นศิลปินอิสระค่ะ ชอบศิลปะตั้งแต่ สามสี่ ขวบเลยค่ะก็คือวาดรูปทุกวันทุกวันเลยค่ะม สี่ อยากเข้าสัตวแพทย์เพราะตอนนั้นแบบชอบสัตว์ ก็ไปติวสัตวแพทย์แต่ว่ารู้สึกมันค่อนข้างแบบเออมันค่อนข้างเครียดสัตว์ก็คือหนึ่งชีวิตเหมือนกันเราก็แบบรับไม่ได้ถ้าน้องเสียชีวิตไปอะไรเงี้ย ถามอาจารย์แนะแนวดีกว่าอาจารย์คะหนูเรียนสายวิทย์แต่หนูชอบศิลปะเรียนอะไรดีอาจารย์บอกสถาปัตย์ไง จนมีพี่สถาปัตย์คนหนึ่งเขาเดินเข้ามาแล้วบอกว่างานเราสวยนะแต่งานเราไม่เป็นสถาปัตย์เลยอะ จนอาจารย์บอกลองไปสอบจิตรกรรมดูสิอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองไปสอบดูปรากฏอ้าวติด พอมาเรียนปุ๊บมันทำให้เปิดโลกความรู้ใหม่ๆเข้ามาก็รู้สึกว่าปอตรีเป็นช่วงเวลาที่แบบสนุกมากที่เราได้แบบค้นคว้าอะไรใหม่ๆ กลายเป็นว่าทุกๆอย่างที่เราทำมามันไม่สูญเปล่างานเราแทบทุกชิ้นก็จะมีสถาปัตยกรรมอยู่ในงานอยู่แล้วค่ะแล้วก็เราชอบสัตว์มากๆพวก character ของสัตว์นิสัยของแต่ละตัวอะไรเงี้ยค่ะมันถูกเอามาใช้ในงาน ก็คือในในทุกๆชิ้นนะเราจะมีตัวละครที่เป็นผู้หญิงแค่คนเดียวเลยเป็นผู้นำในเหตุการณ์นั้นๆในแต่ละฉากมันก็จะมีกลิ่นของความเป็นเฟมินิสต์ในทุกๆชิ้นจริงๆมันมาจากนิสัยส่วนตัวการเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่างกลายเป็นว่าเราทำโดยอัตโนมัติ มีคนเคยถามเยอะมากว่าทำไมถึงชอบวาดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเรารู้จักตัวเองมากที่สุดเราสามารถจดจำใบหน้าของตัวเองแบบในทุกๆจุดได้อะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าการสื่อสารผ่านความเป็นตัวเองมันง่ายกว่าที่เราจะวาดคนอื่นคนก็เลยจำเราจากตัว character เราที่ซ่อนอยู่ในผลงานอะไรเงี้ยค่ะ คือปกติเราเป็นคนไม่ล้างจานสีก็เลยแบบก็เลยลองถ่ายรูปดูแล้วก็แบบมีคนแบบเอ๊ะจานสีขายไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองไปใส่กรอบดูแล้วปรากฏว่าขายได้ดีงั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นเงินที่แบบได้มาแบบเปล่าๆโดยที่เราไม่ได้เสียแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าจัดตั้งเป็นทุนมอบให้กับแบบเด็กๆให้กับโรงเรียนกับมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ มันมีน้องคนนึงทักมาว่าแบบเขาอยากเข้าศิลปะมากเลย เราเขาก็ไปคุยกับพ่อแม่ แล้วเขาเปิดตัวอย่างของเราให้คุณพ่อคุณแม่ดูอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เออเข้าใจกระบวนการอะไรมากขึ้น แล้วเขาก็ส่งข้อความมามาขอบคุณ เราก็แบบงงๆ มีเด็กที่เขาคุยกับพ่อแม่โดยเราเอาเราไปเป็นแบบตัวอย่างอะไรเงี้ยค่ะ เกือบ ยี่สิบ คนได้เลยค่ะที่แบบ inbox เข้ามาเลยรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นอีกฟันเฟืองหนึ่งของเด็กรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จเร็ว แล้วคนเขาแบบเห็น ก็รู้สึกว่าพลังของเด็กรุ่นใหม่ในยุคสมัยนี้มันค่อนข้างแบบมีมากขึ้น เด็กกล้าที่จะออกมาพูดที่จะมาทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นสเกลใหญ่ขึ้น ก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่กล้าออกมา มันก็อาจจะมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย แต่ว่าถ้ามันเป็นผลเสีย เราก็ยังมีช่วงเวลาที่เราได้เติบโตแล้วเราก็แก้ผลเสียตรงนั้นนะคะ ก็คือรู้สึกว่าถ้าอยากทำอะไรก็ควรที่ทำตั้งแต่อายุยังน้อยดีกว่า เพราะเรายังมีเวลาที่เราสามารถปรับแก้ตรงนั้นได้ The Pong Perspective of New Generation.